สุขากกสุขากก นี่เนาะนี่เนาะ
อยู่งาเดียวเลยนี่ทุกคน ประมาณ สิบเศร้ากว่าหมากเดียวเลยเนาะนี่เดี๋ยวขอสีเสียมเนาะนี่ปอกออกมาทุกคน เนาะ สบายดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับทริปไอโกซึ่งมาพบกันมื้อนี้แบบสบายๆดีเนาะบ่ได้ไปไสทุกคนคือเก่าเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอ่าโควิดระบาดเนาะอ่าช่วงอยู่เฮือนกักตัวอยู่เฮือนดังนั้นมื้อนี้ขอสิพาทุกคนอ่าไป อ่าเขาเอิ้นว่าหยังก็ไปกินหมากยางเนาะอยู่บ้านเขาเอิ้นหมากยางก็บ่ฮู้ว่า บ่อนอื่นเขาเอิ้นหยังเนาะเดี๋ยวขอสิพาไปอยู่นี่แหละอยู่ในป่าบ้านเขานี่แหละโอเคไปเบิ่งกันเลย โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ข้อยก็เดินทางมาหอดอยู่อยู่ในป่าแล้วนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่หอดดงหมากยางเลย นี่ที่ข้อยบอกหมากยางทุกคนเห็นบ่ หาดหมากสุกมัน มันจะเป็นลักษณะนั้น อาจจะบ่เห็นเนาะเดี๋ยวข้อยจะมาเบิ่งไกลๆนี่นี่ นี่ทุกคน หมากยางที่ข้อยบอกนะ นี่เนาะ บ่ฮู้ว่าแต่ละคน เอิ้นหยังเนาะแต่ข้อยเอิ้นอยู่บ้านข้อยเอิ้นหมากยางเนาะนี่หลายเลยนี่แต่อันนี้มันทันสุกเนาะมันยังดิบอยู่นี่เป็นหมากดิบนี่โอเคเดี๋ยว ไปเราเอาหมากสุกมันหมากสุกมันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ อยู่เทิงพูนเนาะส่วนใหญ่มันอยู่ป่าสูงเนาะทุกคนเนาะโอเค เดี๋ยวสิไปขึ้นหมากยางเดี๋ยวขอสิขึ้นแล้ว สิมากินเบิ่งเนาะว่ามันสิมีรสชาติแบบใด โอเค ทุกคนเนื่องจากว่ามันสูงหลายเดี๋ยวเราสิมาตัดไม้เฮ็ดไม้เกาะก่อนเนาะนี่นี่ เสี่ยวสารเพิ่นจะเฮ็ด ของเกาะนี่ เราจะตัดไม้ อ่ะมันคือสันแท้ นี่กำลังตัดไม้เนาะเราจะเฮ็ดไม้เกาะพอหมากยางส่วนใหญ่เห็นบ่ทุกคนมันจะสูงมันจะอยู่สูงเนาะ
เอาฝามาปิดดูอะ
อ่า
ฝาลอย
ตัดไปตัดมาพาดอนสามทุกคน
อ้าวดี
ฮะ บ่ได้ซ้ำ เป็นยัง โอ้ บ่ได้ซ้ำแล้วกันนะไปตัดใหม่ไปตัดใหม่ หาหล่อตัดของเกาะก่อนนะจังเอาขึ้นไปเกาะเอาเนาะทุกคนเนาะ โอ้พี่ทุกคน เดี๋ยวสิมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่นี่เห็นบ่ทุกคนน่ะ หมากยาง หมากสุกมันจะอยู่เทิงพุ่นเนาะเพราะว่า นี่นี่ที่เขาเฮ็ดนี่คือไก่เห็นบ่หมากสุกนี่เหลืองๆนี่ เนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งก่อน นี่แม่นเบิดเนาะทุกคนแต่มันยังหมากดิบอยู่เนาะถาของเกาะก่อนเนาะหมู่ยังไปตัดของเกาะแล้วเราจะมาเกาะเอามาอยู่เทิงเห็นบ่เหลืองๆเนาะ โอเค นี่ทุกคนเคยเห็นนะอันนี้หมากสุกมันหมากหนึ่งนี่ เนาะ นี่ก็ถือว่าสุกแล้วนี่เนาะ แต่บ่สุกบ่ทันคักปานใดเนาะแต่ว่าได้อยู่ เห็นบ่ เนาะ อันนี้หมากยางสาเหตุที่เอิ้นหมากยางย้อนมันมียางเนี่ยเวลาเราปิดออกมาเนาะ โอเคเดี๋ยวสิปิดเอาอีกอยู่เทิงเนาะสองสามหมากนี่แหละ นี่ทุกคนเลยเด้อ <laughs> สองหมาก โอเคเดี๋ยวขอสิซีมมันก่อนเนาะก่อนจะขึ้นว่าต้นนี้มันหวานบ่ ทุกคนคือบอกว่าหนึ่งเนาะซื้อมันหมากยางย้อนนี่แหละเวลาเขาปิดลงมามันจะเป็นยางเนาะเดี๋ยวขอสิซีมเนาะ มันสิแซ่บบ่เพราะว่าสดๆใหม่ๆเลยนี่เนาะเวลาเปิดออกมาจะเป็นจังซี่ นี่ปอกออกมาทุกคน เนาะ อืม หวานหวานหวาน สมๆหวานหวานแซ่บทุกคนเดี๋ยว ได้ไหมแลนสิขึ้นไปเอาอยู่เทิงผลทุกคนหลายคนเนาะเห็นบ่ มื้อนี้ประมาณสองกระสอบนี่แหละ เอาเสียวเมื่อโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนตัวนี้เขากำลังเริ่มเกาะเอาเนาะ อยู่ดงอยู่ป่าสิแหละธรรมศาสตร์บ้านเฮา กินหมากยาง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเก็บหมากยางกัน
ไปใส่แล้วท่านบ่เก็บน้ำหาบ่เห็น
อืม อ้าวเบิ่งที่ถ่ายวิดีโอเอาดูนะนี่
บ้า
ออก YouTube ก็ได้ขึ้นเอาดีๆเด้ตกกันเสียหน้าเสียตาเด้ นะ นี่ทุกคนเขาจะมาเบิ่งเนาะตอนต่อไปนี้จะเป็นการขึ้นหมากยางแบบมืออาชีพเนาะ เพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นทุกปีเนาะ ปีใดก็บ่พลาดเอาแต่ปีนี้แหละสิพลาด <laughs> นี่
เอา ยางเฮิมนี่ ไปกี่ถม
หมากเฮิมจะกินสมแสบเนาะทุกคนเนาะนี่หมากนี้มันยังดิบอยู่นี่นะซ้ำนี่นะ หลายเนาะทุกคนปีนี้ แต่ละปีก็ต่างกันเนาะบางปีก็หลายบางปีก็น้อยแต่ว่าปีนี้ถือว่าเป็นหลายนะทุกคนหมากยางนะ เพราะแต่ละปี ส่วงปีลาส่วงปีใหม่เนาะกลับมาบ้านแล้วเขาจะเขามากินหมากยางอยู่ในป่านี่แหละแต่ปีกายเดี๋ยวบ่ค่อยบ่บ่มีหลายปานใดเนาะปีนี้ถือว่าหลายเนาะเห็นบ่ พูดแม่นเบิดเนาะอยู่เทิงนะ เดี๋ยวจะหน่อยจังไปเบิ่ง นำกันนี่ เมื่อสีเขากำลังขึ้นไป เอ นี่ทุกคนเป็น อันนี้มันต้นมะยางบ่ได้ทุกคนที่มันเป็นเครือนี่นะ พอมันจะเป็นเครือขึ้นไปเนาะ นี่หน่วย หน่วยกาตายเขากำลังขึ้นไปอยู่ เอ็ดนาทีเก็บอันนี้ ใส่ถุงยางไปก่อน นี่ นี่ทุกคน กำลังสีแกงมาอุ๊บโอ้โอ้โอ้ย หาบ่ได้ซ้ำ นี่ มา เอาตกซ้ำ สองหมาก หมากสนิทผู้ได้กินสมทุกคนเนาะ มันบ่สุกเทะปานใดแล้วก็มันก็เออเละเนาะปานใด โอ้ นี่ ทุกคนอยู่ค่าอันนั้นเลย ค่ากิ่งเลยนี่นะ ทุกคนตรงนี้ เสือไปบูห้างมดแดงมากมึงนี่เต็มเลยทางหลังเห็นป่ะ มีแต่มดแดง โอ้ นี่นี่สิมาเบิ่ง <laughs> ห้างมดแดงไปบูได้ยังไงนี่ เต็มเลยเนาะนี่เนาะนี่มันใหญ่ไปเลยนะ ความสูงจากหน้าดิน่ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเนาะหัวตุ๊
นี สุขากกสุขากก นี่เนาะเห็นเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ มีแต่หมากสุกๆพอดีกินเนาะ เยิ้ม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 
มายินมาเลย โอเค สามหมากทุกคนอยู่งาอยู่กกดินลายขนาดทุกคนนี่บ่บ่ได้อยู่สูงเลยนี่ก็ดินนี่ก็เลยเนาะทุกคนต่ำๆนี่ เริ่มเริ่มเสียนแล้วกองไปก่อนกองไปก่อน ยินมาเลยยินมาเลย โอเคงานนี้ซึ่งว่าจะเป็นงานสุดท้ายทุกคนนะเขาจะกลับออกไปเนาะ พอบานหลายๆแล้ว สองคนกินหมูหมดเลยมื้อนี้นะ หลังจากที่เขา อยู่งานเดียวได้นี่ทุกคน ประมาณ สิบเศร้ากว่าหมากเดียวเนาะนี่ เห็นป่ะหมากมันแดง สีเหลืองๆงามเลยเนาะ โอเคมือจะเปื้อนนิดนึงทุกคนเพราะว่ามันมียางเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอามะขามต่อ ทุกคนเดี๋ยวขอย่างมากเนี่ยขอยมาเห็นหมากนี่นี่ ทุกคนจื้อได้ป่ะเออทุกคนหูว่ามันหมากยัง เต็มเด้อนี่นะ เนาะ คอยบ่จื้อซื้อมันทุกคนเนาะ นี่นี่หมากซุกมันก็มีอยู่นี่ ลายเนาะ นี่ โอ้ลายลายลายนี่เนาะ คือติเสียบอยู่เนาะ ทุกคนคอยย่างมากคนมาเห็นต้นสังนาวเห็นบ่ นี่เด้ เนาะเพิ่นต้นสังเพิ่นต้นสังนาวเนาะอยู่นี่ ปีใหม่เวียดนามนะปีใหม่จีนกุดจีนนะเขาจะเอาต้นนี้ไป ไปเสียบเนาะไปเอะนะประดับ กดกระพูกันเห็นแต่เขาตัดไปขายเนาะต้นสังนาว อันนี้ต้นผักติ๋วเนาะ เห็นบ่บรรยากาศบ้านให้บ้านนาเฮาทุกคนเห็นบ่ เอ่อผักติ๋วเป็นอันนั้นเนี่ย เฮากินได้เนาะทุกคน กินกับแกงหน่อไม้แล้วว่ากิน ใส่แกงเห็ดแกงหยังเนาะ อืม แซ่บ อันนี้ก็แม่นหมากอันนั้น หมากองุ่นทุกคนเห็นบ่องุ่นป่า เนาะ ฮู้ว่าบ่อนอื่นเขาเอิ้นหยังเนาะ แต่เขาเอิ้นหมากองุ่นป่า นี่ แซ่บเนาะทุกคนเนาะ สามารถกินได้เลยเนาะ อืมเชื่อบ่แซ่บ แต่เดี๋ยวนี้แม่น เฮาได้สำเร็จการเอาหมากยางแล้วทุกคน เดี๋ยวสิเข้าไป เอาหมากมะขามเนาะกินส้มมะขามนำ นี่บอนเฮาสิเข้าไปเอามะขามทุกคน เดี๋ยวอยู่เที่ยงเนี่ย น่าจะแม่น ต้นอยู่แถวเที่ยงหน้าเนาะมะขามเนาะ นี่มาแอปเปิลอยู่แล้วฮะ เห็นบ่เออบ่ใหญ่บ่ใหญ่ นี่สามหมากนี่เห็นบ่ ห้างมดแดงจิ๋วจิ๋วเอ้ย อันนี้แม่นผักกระโดนทุกคน ผักกระเดาผักกระโดนทุกคนน่าจะหูเนาะนี่เนาะโอ้เดี๋ยวตอนกลับเมื่อสิเก็บเมื่อกินเลยทุกคนกินกับลาบกินกับนี่แซ่บผักกระโดน เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติด้วยนี่เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะ นี่ อืม เอ๊ะ ฝาด ทุกคนเดี๋ยวนี้ข่อยมาหอดอยู่ต้นมะขามนี่เห็นบ่ มะขามเปลี่ยนลายขนาดเลย กำลังพอดีกินเลยนี่ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะ ธรรมชาติทุกคนออร์แกนิก อืม จม มาหยุดมาอู้นี่ เจียวปลาแดกทุกคน เจียวเกลือกับอันนั้น ผักขะแยงเนาะ น้อยๆเนาะพอดีเลยพอดีกินพอได้มากินสมนี่นะเจียวเจียวเลยนี่นะ คิดก่อนนี่สิกินกับเจียวยังกินแซ่บนี่นะ เป็นเจียว เจียวหวานบ่ อุ้ย โอเคทุกคนหลังจากนั้นเฮาก็แล้วแล้วในการที่เฮาไป ขึ้นหมากยางเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือผลงานที่เฮาได้มา เป็นหวดเลยเนาะ หวดหนึ่งเต็มๆเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิ กลับมากินหมากยางตัวนี้แหละแล้วนอกจากนั้นเฮายังได้หมากนี้นำ มะขามเดี๋ยวกลับเมื่อแล้วสิเฮ็ดเจียวอาจจะเป็นเจียวปลาแดกหรือเจียวเกลือเนาะทุกคนเนาะกินกับมะขามเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิ จบประมาณนี้แหละได้หมากยางหนึ่งหวดเนาะแล้วก็มะขามหนึ่งถุงก็สิกลับบ้านได้บัดนี้เอาเป็นว่าคลิปต่อไปแล้วขอสิพาทุกคนไป อ่าถ่ายทำมันยังก็ติดตามต่อไปเนาะ บ๊ายบายคลิปนี้จบก่อนไป